สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในหน่วยของกาลเวลานะคะเด็กๆ ซึ่งวันนี้ครูใหญ่ได้นำความรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน และการปฏิบัติตัวในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะ ความแตกต่างระหว่างกลางวันกลางคืน เวลากลางวันจะสดใสมองเห็นวัตถุต่างๆได้ชัดเจน ส่วนกลางคืนจะมืด มองวัตถุต่างๆได้ไม่ชัดเจน ก็เพราะว่าเวลากลางคืนไม่มีแสงจากพระอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืน เวลากลางวันเป็นเวลาที่เด็กๆตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟัน ทำกิจวัตรประจำวัน ไปโรงเรียนเรียนหนังสือ ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ส่วนตอนกลางคืนเป็นเวลาที่เด็กๆจะได้พักผ่อน ทบทวน อ่านหนังสือ ทำการบ้าน และนอนหลับพักผ่อนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ